สวัสดีครับเพื่อนๆคอหวยทุกๆท่านวันนี้นะครับคลิปนี้เราก็จะนำเอาตัวเลขต่างๆมาสรุปให้พี่ๆน้องๆ ทุกๆท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการเล่นหวยฮานอยหวยลาวหวยรัฐบาลนะครับเราจะสรุปให้ท่านหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่1กันยายนปีพุทธศักราช 2564 เด่นทั่วไทย2ตัวบนล่างได้แก่ 2629 1747 และ 13 นะครับ นั่นก็คือตัวเลขที่น่าเล่น ส่วน3ตัว เด่นทั่วไทยได้แก่ 813 750 670 และ 674 นี่ก็คือเลขที่เราจับเอามาทั่วทิศที่ คาดว่า น่าจะมา ของเลขเด่นทั่วไทยนะครับ และในคลิปนี้เราก็จะมีสูตรหนึ่ง ที่ เป็นเลขที่น่าเล่น นะครับ การเข้าของตัวเลขนั้นก็ถือได้ว่า เกือบ 90% นะครับจะมาเลข2ตัวสำหรับสูตรเวียนก้นหอยนะครับ2ตัวบนล่างมาชัวร์นะครับ เราก็จะมีตัวเลข ชุดที่1ประกอบไปด้วย ตัวเลขเด่นๆที่เรา นำเอาออกมาจาก99ตัวที่เราทำออกมาเป็นสูตรได้แก่ 7 6 8 9 นี่คือเลขที่เรา จับออกมาได้ และ เราดึงออกมา ได้แก่ 78 89 76 และ 69 ตัวไฮไลท์สีแดงคือเลขที่เราคาดว่าน่าจะมา ส่วน ตัวสีขาว จะเป็นตัวเลขกัน นะครับ หากเล่นก็อย่าลืมกันไว้ด้วย นี่คือ ชุดที่1ที่เราจับออกมาได้ คาดว่าน่าจะมาแน่นอนนะครับ และชุดต่อไป เราก็ได้มา อีกชุดที่2ตัวเลขที่ได้ก็คือ 92 43 เลขที่เราถอดออกมาได้ก็คือ 94 92 43 23 นั่นเองนะครับส่วนตัวไฮไลท์สีแดงก็คือ เราคาดว่าน่าจะมานะครับและก็สีขาวก็เช่นเดียวกันนั่นเป็นตัวกันนะครับหากเล่นก็อย่าลืมกันไว้ด้วย ส่วนตัวเลขต่างๆนะครับ และก็ ต่อไปที่เราดึงออกมาได้อีกนั่นก็คือตัวเลข3ตัวนะครับในสูตรเวียนก้นหอยที่เราดึงออกมาได้แก่ ไปเลยนะครับ ชุดเลข3ตัวน่าเล่นก็คือ 943 769 นั่นเองนะครับ และก็ที่พลาดไม่ได้ก็คือสูตรตัวเดียวนั่นก็คือเลขเด่น ประจำสูตรนะครับ ที่เราดึงออกมาได้ เป็นตัวเลขเพียงแค่2ตัวเท่านั้น คาดว่า เด่นชัวร์แน่นอนนะครับได้แก่ เด่นบนของสูตร เลข6นะครับ นี่ก็คือเลขเด่น และต่อไปก็คือ เด่นล่างนะครับก็คือ ได้แก่ เลข4นั่นเองนะครับนี่ก็คือเลขเด่นล่าง ส่วนโค้งสุดท้ายนะครับฝากพี่ๆน้องๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามได้ที่ช่องนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิป โค้งสุดท้ายนั่นเองนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางในการเล่นหวยรัฐบาลนะครับกรุณาอย่านำไปเล่นในสิ่งผิดกฎหมายจงเล่นแต่เพียงน้อยนะครับเพื่อ ไม่ให้เดือดร้อน การจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องของเรา นะครับเราจะนำ ข้อมูลต่างๆตัวเลขต่างๆเอามาฝากทุกๆท่านในคลิปต่อๆไปทุกงวดนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ